ว่ากันที่จริงนะ เมื่อได้ คุยกับอาจารย์วันนอร์ไปแล้ว
ค่ะ
มันก็จะต้องคุยกับโจ๊กอีกครั้งหนึ่งให้มันครบลูปตาม
ค่ะ
หน้าที่ที่มันควรจะเป็นของคนทำหน้าที่สื่อ
ใช่ค่ะ
บิ๊กโจ๊ก ก็นัดหมายกับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand แล้ว
ใช้สัมภาษณ์
ว่า 8:30 วันนี้ จะเข้าสายจะมานั่งอธิบายเรื่องที่ถูกอาจารย์วันนอร์
บอกว่าแอบอัด เป็นคนแอบอัด
แกด่าว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย
ไม่ใช่ลูกผู้ชายอ่ะ
เอากันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมเรื่องที่อาจารย์วันนอร์ด่าโจ๊กว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย
เสียมารยาท
เสียมารยาทคบไม่ได้อะไรประมาณนั้น
ใช่
โจ๊กหลอกให้คนที่ชื่อสุชาติไปเจออาจารย์วันนอร์มันก็หลอกกันได้ง่ายจริงๆนะโอเคก็ว่ากันไปเราก็อยากจะรู้ว่า
ก็อยากรู้ไง นี่ 8:30แล้วนะ
โจ๊กว่าอย่างไรปรากฏว่านัดหมายล่วงหน้าแล้วนะ
ค่ะนั่นแต่เมื่อวาน
ปรากฏว่าเช้าวันนี้บิ๊กโจ๊ก ก็โทรมาขอยกเลิกด้วยคำอธิบายเยอะตามสมควร ภาษาสื่อต้องเจียมเนื้อเจียมตัวภาษาสื่อต้องพร้อมเข้าใจทุกผู้คน ฟังความจำเป็นฟังข้อจำกัดของ บิ๊กโจ๊ก ก็ เอา
มีเหตุผลนะ
จะให้เข้าใจก็เข้าใจไม่ได้เป็นไรเราก็ไม่ว่ากัน
สรุปคือไม่ขอให้สัมภาษณ์และกันจากที่นัดไว้
ก็เป็นว่าก็โทรมา cancel ตามที่นัดหมายนะครับก็น่าเสียดายอยากจะให้ฟังกันครบ
ค่ะ
loop แต่ไม่แค่นั้นทราบมาว่า บิ๊กโจ๊กยังยกเลิ
วันนี้ 10 โมง
กกำหนดการจะไปที่สภา 10 โมงเช้าวันนี้
ค่ะ
เพื่อที่จะไปยื่นขอให้มีการถอดถอนประธานป.ป.ช.คนใหม่
ใช่
ยกเลิกหมายนั่นด้วย แต่จะล้มแผนยื่นถอดถอน คุณสุชาติไปเลยหรือไม่ผมไม่รู้แต่เอาเป็นว่า 10 โมงเช้าวันนี้ที่นัดนักข่าวให้ตามไปทำข่าว
ยกเลิกแล้วนะยกเลิกหมายแล้วนะแจ้งมาเมื่อเช้านี้เอง
แก ยกเลิก ทีนี้ผมก็มานั่ง
คิด
ทบทวน ช่วงก่อนที่จะเข้ารายการประมาณสัก10 นาทีผมมี จังหวะที่ผมตั้งสตินิดหนึ่งผมก็มานั่งลำดับเรื่องทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ทำไม บิ๊กโจ๊กจึงขอ cancel การออกรายการเจาะลึกเช้าวันนี้ และทำไมบิ๊กโจ๊กจึง cancel หมายที่จะไปยื่นถอดถอนประธานป.ป.ช.
10 โมงที่มีการนัดหมายไว้ล่วงหน้า
ที่สภาเช้าวันนี้ คิดไปคิดมาผมว่ามันน่าจะมาจากเรื่องนี้มากกว่า
ค่ะเรื่องอะไรคะ
ไปดูประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ค่ะ
12 กุมภาพันธ์สักนิดสิครับ
ค่ะ นี่ประกาศ
ประกาศดังว่านั้นก็คือประกาศ
แต่งตั้งประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ย่อเรื่องก็คือ
ค่ะ
เมื่อวานในราชกิจจา ได้เผยแพร่ พระบรมราชโองการ โปรดเกล้าแต่งตั้งประธานป.ป.ช.คนใหม่นั่นก็คือ
คุณสุชาติ ตระกูลเกษมสุขเป็นประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
มีผลตั้งแต่
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 13 ในนี้เขียนนะ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เอ้ย
13 กุมภาพันธ์
11 กุมภาพันธ์ 11 ค่ะ ขออภัยค่ะ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ
ครับสรุปก็คือถ้าว่ากันโดยพระบรมราชโองการฉบับนี้ และเผยแพร่ในราชกิจจา 12 กุมภาพันธ์ระบุชัดว่าโปรดเกล้า
12
ให้มีผล 11 กุมภาพันธ์
1 กุมภา68
11 กุมภาพันธ์ 68 ดังนั้นวันนี้ 13 กุมภาพันธ์
มีผลแล้ว
ถ้าบิ๊กโจ๊กจะไปอะไรอย่างไร ในประเด็นที่เกี่ยวพันกับ คุณสุชาติประธานป.ป.ช.คนใหม่
ซึ่งโปรดเกล้าลงมาแล้ว
ซึ่งมีโปรดเกล้าลงมาแล้วมันก็หมิ่นเหม่มันสุ่มเสี่ยงมันหวาดเสียวมันโฉดเฉวียนก็พอจะเข้าใจได้พอจะนึกออกว่าทำไมจึงล้มหมาย ที่จะไปยื่นถอดถอนคุณสุชาติต่ออาจารย์วันนอร์ 10 โมงเช้าวันนี้และพยายามจะเข้าใจว่าทำไมจึงแคนเซิลการออกรายการเจาะลึก 8 โมงครึ่งเช้าวันนี้
วันนี้ที่ถอนนัดสัมภาษณ์เราจริงๆเรานัดหมายไว้ล่วงหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจกันได้ ด้วยความเป็นสื่อ
รับได้ทุกรูปแบบ
ใจต้องนิ่งๆว่างๆ
ค่ะ
ต้องเข้าใจผู้คนได้ทุกเรื่องโอเค ก็สุดท้ายนะให้สังคมให้คุณผู้ชมให้คุณผู้ฟังไปชั่งน้ำหนักไปตกผลึกกันเอาเอง
ประมาณ จะเชื่อใครอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วกัน
ผมไม่ทราบ
เราก็บอกไม่ได้เหมือนกันเราก็ทำหน้าที่นำเสนอแฟกต์ทุกอย่างเกิดอะไรขึ้นยังไง
แต่โอเค เรื่องของเรื่อง คุณสุชาติไปเจออาจารย์วันนอร์เป็นเรื่องจริง
ค่ะ
คำถามก็คือ
คุณสุชาติไปได้ไง
ไปเจอกันได้อย่างไร คำถามที่สองก็คือแล้วไปคุยกันด้วยเรื่องอะไร ถูกไหม สุดท้ายปลายทางเลยนะ เขาไปเจอกันก่อนหรือหลัง 23 ธันวาคม 2567 ทำไมผมจึงขีดเส้นใต้ที่ 23 ธันวาคม 67 นะครับ
คำว่า 23 ค่ะ
ก็ไปต่อจิ๊กซอว์กันต่อก็แล้วกัน
เรานำเสนอไปแล้วอ่ะจำได้ใช่ไหมล่ะเมื่อวาน
นะโอเค